โรงพยาบาลสมุทรสาคร เป็นโรงพยาบาลระดับ เอ ขนาด หกร้อยเก้า เตียง มีโรงพยาบาลสาขาทั้งหมด สี่ โรงพยาบาล รองรับการบริการแก่ผู้ป่วยในเขตตัวเมืองสมุทรสาคร โรงพยาบาลสมุทรสาคร มีห้องผ่าตัดที่ทันสมัย รองรับการผ่าตัดเฉพาะทางด้านมะเร็ง โดยทีมศัลยแพทย์เฉพาะทางด้านมะเร็ง ศูนย์รังสีร่วมรักษาแห่งแรกในเขตสุขภาพที่ ห้า รองรับการให้สารเคมีบำบัดทางหลอดเลือดแดงในผู้ป่วยมะเร็งตับ โรงพยาบาลนครท่าฉลอม เปิดให้บริการคลินิกเคมีบำบัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หอผู้ป่วยใน ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สามสิบ เตียง และหอผู้ป่วยรายวัน จำนวน ยี่สิบ เตียง ศูนย์เคมีบำบัด สามารถให้บริการผู้ป่วยจำนวน แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน รายต่อปี และมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ที่โรงพยาบาลนครท่าฉลอม ที่นี่ยังเป็นศูนย์เชี่ยวชาญในด้านการรักษาโรคมะเร็ง โดยโรงพยาบาลนครท่าฉลอม สามารถฉายรังสีด้วยเทคนิค ทรี ดี และ วี แมท ครับ หลังจากศูนย์ฉายรังสีโรงพยาบาลนครท่าฉลอมได้เปิดให้บริการ ที่นี่ได้ช่วยให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งได้เข้าถึงโอกาสการฉายรังสีเพิ่มขึ้นทุกปีครับ